สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับ EP นี้นะครับไม่ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมแวะตอบคอมเมนต์นิดนึงนะครับ แต่ก็คือใน Workshop นี้แหละนะครับ จะตามผมมาก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นการ test โปรแกรมไปในตัวนะครับผมนั่นคือเมื่อเราเพิ่มสินค้านะครับผมเราจะทำให้ค่าในฟอร์มเนี่ยเป็นค่า default ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โฟลเดอร์ client นะครับโฟลเดอร์ client src component <laughs> อยู่ตรงไหน เพจนะครับผม admin อยู่ในส่วนของ admin นะครับผมแล้วก็ product เฮ้ย create product ค่อนข้างจะหาง่าย <laughs> ใช่หรือเปล่า เกือบหาไม่เจอนะครับผมอ่ะเมื่อเรากด submit เราก็ต้องไปที่ปุ่ม submit นะครับผม handle submit โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูปัญหากันก่อนนะครับ ผมจะเพิ่มโน้ตบุ๊กเอาแบบเอาจำง่ายๆหน่อยเนาะ99โน้ตบุ๊ก999 นะครับผม description ปั๊บปั๊บเอา999 เหมือนกัน 999 price เอา price 99 บาท category 9 เป็นโน้ตบุ๊กรูปเอาสัก 2 รูป โอเค loading มันอ่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มสินค้ากัน เดี๋ยวเราดูปัญหากันก่อนนะครับ กด submit เพิ่มเรียบร้อย แต่ค่าในฟอร์มเนี่ยนิ่งเปี้ยเลย เราอยากจะเคลียร์หรือเราอยากจะให้เป็นค่า default ทำอย่างไรนะครับผม มาที่ handle submit นะครับผม หลังจากกลับมาจากหลังบ้านในส่วนของ then นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่ม 1 บรรทัดนะครับผมประมาณ 3 คำนะครับ window จุด location จุด reload ใส่วงเล็บปุ๊บปุ๊บเรียกใช้ฟังก์ชัน กด save 1ครั้งนะครับผม refresh refresh ก่อน refresh ก่อนนะครับผม เพิ่มมาอีกหนึ่งสินค้ามาอีกหนึ่งตัว 88 description 88 price 88 บาท quantity 8 notebook กด submit ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมปาบเขาจะ refresh หน้า เขาจะกลับมาเป็นค่า default เขาจะกลับมาเป็นค่า default ข้อมูลใน category ยังมา ยังมา โอเคนะครับกับผมก็หวังว่าวิธีนี้นะครับจะตอบโจทย์ทุกๆท่านนะครับผม หรือจะเป็นการนำไปประยุกต์ใช้วิธีอื่นด้วยกับงานอื่นนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปลุย EP ต่อไปต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ